ต่อไปนี้คือสคริปต์ YouTube ที่เขียนใหม่ในภาษาไทย โดยรักษาโครงสร้างสไตล์โทน และจุดดึงดูดใจเหมือนต้นฉบับ ในวิดีโอนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่คดีอาชญากรรมที่แท้จริง ซึ่งพิสูจน์ว่าน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าจินตนาการของฮอลลีวูดเริ่มกันเลย ฮอลลีวูดลอสแองเจลิสสถานที่ที่ความหวังและความฝันของชาวอเมริกันเริ่มต้นขึ้นเมื่อแมรี่เอลเลนอยู่ในความฝันของเธอทุกคนจะต้องยอมจำนนต่อเธอเธอไม่อยากอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงสามีของเธอเคยฝันร้ายเกี่ยวกับความฝันของผู้หญิงคนนี้การครั้งหนึ่งแมรี่เอลเลนเป็นสาวเจ้าเสน่ห์แต่จริง ๆ แล้วเธอคือปีศาจที่ชอบขโมยบ๊อบเสียเปรียบเพราะเขาไม่รู้เรื่องนี้ตั้งแต่แรกในช่วงต้นเดือนธันวาคม 1988 จิมมี่เบิร์นสไตน์ซัพพลายเออร์ยาเสพติดรายย่อยกำลังเตรียมตัวทำงานเขาตามหาบ๊อบ ซามูเอลสัน ซามูเอลสันสร้างรายได้ดีในฐานะช่างภาพยนตร์ในฮอลลีวูดแต่เขาต้องกลายเป็นตัวละครหลักในเรื่องราวแปลกประหลาดของการตายของเขาปัญหาของฮอลลีวูดคือบางครั้งยากที่จะแยกแยะระหว่างจินตนาการกับชีวิตจริงบ๊อบซามูเอลสันเขียนนิยาย แต่เขาอยู่ในโลกแห่งความเป็นจริงเพื่อช่วยช่างภาพบ๊อบทำงานเบื้องหลังเขาใช้เวลามากมายในกองถ่าย Lethal Weapon 2 ในช่วง หลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเขาจะไม่มีวันเข้าใจถึงความน่าขันของมันจิมมี่เบิร์นสไตน์เป็นมือปืนหน้าใหม่ ที่ไม่เคยฆ่าใครภรรยาของบ๊อบแมรี่เอลเลนจ้างเขาให้ทำงานนี้ เธอหวังว่าจะกำจัดสามีของเธอได้แมรี่เอลเลนซามูเอลสันเป็นคนเลวร้ายมากทุกคนที่ขวางทางเธอถูกเธอใช้เพื่อหาเงินความสวยงามเป็นเพียงภายนอกลึกๆ แล้วบางคนอาจใจร้าย และน่ารังเกียจผู้หญิงฮอลลีวูดที่สวยงามคนนี้ทำให้สามีของเธอต้องตามล่าด้วยความร้ายกาจได้อย่างไรมาดูย้อนเวลากัน โรเบิร์ต ซามูเอลสันเติบโตในเมืองเล็กๆ ของแคลิฟอร์เนียที่รายล้อมด้วยท้องทุ่ง และต้นส้มถนนปลอดภัยสำหรับเด็กๆ ที่จะเล่นบ๊อบมีความหวังและทักษะเพื่อนๆของเขาคิดว่าสักวันเขาจะใช้ทักษะของเขาในสิ่งที่สำคัญมากเพราะเขารักการถ่ายภาพหลังจากเรียนจบชายหนุ่มได้งานเป็นช่างภาพยนตร์รุ่นน้องในภาพยนตร์ใหญ่บ๊อบเป็นที่ชื่นชอบของดาราภาพยนตร์เพราะเขาเป็นคนสบายบายและทำงานหนักแน่นอนว่างานของบ๊อบไม่ง่ายแม้ว่าเขาจะได้ทำงานกับดาราดัง แต่หมายถึงการทำงานเป็นเวลานานหลังกล้องมีวันทำงานที่ไม่แน่นอนเดินทางตลอดเวลา และมีตารางที่วุ่นวายแต่บ๊อบทำงานได้ดีเยี่ยมทุกอย่างในงานของเขาดำเนินไปได้ดี แต่ชีวิตนอกงานของเขายากลำบาก ไม่ใช่ผู้หญิงทุกคนที่พร้อมจะรับมือกับการที่เขาต้องจากไปตลอดเวลาโรเบิร์ตกระตือรือร้นที่จะแต่งงานและสร้างครอบครัว แต่เขาค่อนข้างแน่ใจว่าเขาจะไม่มีวันเจอผู้หญิงที่เหมาะสมวันหนึ่งชายคนนี้ได้พบกับหญิงสาวในฝันของเขาอันที่จริง พวกเขาเป็นเพื่อนกันตั้งแต่มัธยมปลายเมื่อแมรี่เอลเลนเจอร์นิกเป็นสาวสวยที่เด็กหนุ่มทุกวัยฝันถึงสำหรับบ๊อบในตอนนั้นเธอคือความฝันที่เขาไม่มีวันเอื้อมถึง เขาพูดอะไรไม่ออกหลังจากมองเธอเพียงแวบเดียวน่าเสียดายที่บ๊อบมองไม่เห็นเกินความสวยของเธอสาวสวยที่สุดในโรงเรียนคือแมรี่เอลเลนเจอร์นิกเธอสวยงามในงานโรงเรียนและงานพรอมหลังจากจบมัธยมปลายแมรี่เอลเลนตั้งใจจะเป็นดาราดังเธอพยายามหนีออกไปแต่ล้มเหลวแม้ว่าเธอจะได้เล่นโฆษณาบ้างขายาวเรียวของเธอก็ไม่ได้พาเธอไปถึงฮอลลีวูดแทนที่จะเป็นเช่นนั้นแมรี่เอลเลนซึ่งยัดงอเป็นเด็กสาวในตอนนั้นแต่งงานหย่าร้าง และย้ายกลับบ้านเกิดในฐานะแม่เลี้ยงเดี่ยว ที่มีลูกสาวชื่อนิโคลหลายปีหลังจากมัธยมปลายเธอได้พบกับบ๊อบ ซามูเอลสันตอนนี้บ๊อบถูกรายล้อมด้วยแสงสีของฮอลลีวูดและราชินีงานพรอมที่เคยเข้าใกล้ไม่ได้ในที่สุดก็ยอมคุยกับเขาในตอนแรกพวกเขาดูมีความสุขและตื่นเต้นมากไม่นานแมรี่เอลเลนก็ได้เป็นตัวเอกในภาพยนตร์ของตัวเองที่ชื่อว่างานแต่งงาน ในปี 1980 เธอแต่งงานกับบ๊อบซามูเอลสันภรรยาสาว และลูกสาวของเธอย้ายไปอยู่กับสามีบ๊อบเลี้ยงดูนิโคลเหมือนลูกของตัวเอง และพยายามเป็นผู้ชายที่รอบคอบรักครอบครัว และทำงานหนักเขาทำทุกอย่างเพื่อให้แน่ใจว่าภรรยาและลูกสาวมีความสุข ในที่สุดแมรี่เอลเลนก็ทำให้ความฝันที่ยาวนานของเธอเป็นจริงเธอก้าวเข้าสู่แวดวงดาราในฮอลลีวูดผู้หญิงคนนี้น่าจะฝันถึงชีวิตที่หรูหราแต่จริง ๆ แล้วพวกเขาอาศัยอยู่ในบ้านธรรมดาในหุบเขาซานเฟอร์นันโดบ๊อบตื่นขึ้นไปทำงานทุกวันเธอต้องทำความสะอาดบ้านทำอาหาร และทำงานบ้านอื่น ๆ ในบางจุดแมรี่เอลเลนรู้สึกเบื่อเธอไม่ค่อยได้เฉิดฉายในงานปาร์ตี้ผู้หญิงคนนี้รู้สึกยากลำบากในการตื่นนอนทุกเช้าดื่มคาปูชิโน่และรู้สึกแย่ที่เธอไม่ใช่คนดังที่สุดในโลกสำหรับคนส่วนใหญ่เธอเป็นที่รู้จักเพียงในฐานะภรรยาของบ๊อบ สายตาที่เปี่ยมด้วยความรักของสามีไม่ได้ทำให้ชีวิตของเธอดีขึ้นเมื่อความฝันถึงสวรรค์พังทลายลงคุณจะทำอย่างไร คุณสามารถยอมรับมันหรือทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับมันแมรี่เอลเลนเลือกที่จะทำบางอย่างเธอเริ่มซื้อเสื้อผ้าสุดเซ็กซี่ไปปาร์ตี้ต่างๆ และพบปะกับคนที่น่าสงสัยบ๊อบรู้ว่าภรรยาของเขากำลังคบกับคนอื่น เพราะเหตุนี้พวกเขาเลิกกันมากกว่าหนึ่งครั้งแต่แมรี่เอลเลนสามารถดึงสามีของ เธอกลับมาได้เสมอบ๊อบไม่ฟังเมื่อเพื่อนๆบอกว่าเขาควรคิดถึงการหยุดการแต่งงานผู้ชายคนนี้ยอมทำทุกอย่างเพื่อรักษาความสัมพันธ์กับผู้หญิงที่เขารักเขาไม่ใช่คนที่ยอมแพ้ง่ายๆ เมื่อเจอปัญหาบ๊อบคิดหาวิธีให้แมรี่เอลเลนทำอะไรบางอย่างเพราะเขารู้ว่าเธอเบื่อในขณะที่เขาทำงานทั้งวันเขามอบร้านแซนด์วิชเล็ก ๆ ที่เขาซื้อมาให้เธอดูแลเพื่อรักษาการแต่งงาน เขาต้องการให้เธอยุ่งแมรี่เอลเลนไม่ต้องการขายแซนด์วิชในหุบเขาซานเฟอร์นันโดมันคือฝันร้ายที่สุดของเธอบ๊อบซามูเอลสันไม่รู้ว่าเขามีปัญหาในการมองเห็นความจริง 2-3 ปีที่เขาแต่งงานกับสาวสวยที่สุดในโรงเรียนสาวที่ทุกคนฝันถึงบ๊อบใส่ใจแมรี่เอลเลนมากแต่เธอไม่ใช่คนที่เขาฝันถึงตั้งแต่มัธยมปลายเธอเปลี่ยนไปมากในชีวิตแมรี่เอลเลนน่าจะแต่งงานกับซามูเอลสันเพราะเขาร่ำรวย และมีโอกาสมากมายผู้หญิงคนนี้ไม่มีชีวิตที่มีความสุขเธอได้ลิ้มรสชีวิตที่ดีเมื่อแต่งงานกับบ๊อบมีเสียปีที่แมรี่เอลเลนพยายามเป็นภรรยาที่ดีแต่เธอก็เบื่อหน่ายเพื่อนคนเดียวของซาแมนธาที่เป็นคนดีมีค่านิยมครอบครัว และมีงานมั่นคงคือซามูเอลสันคนส่วนใหญ่ที่แมรี่ เอลเลนคบหาด้วยไม่ว่าจะใช้หรือขายยาเสพติดผิดกฎหมายผู้หญิงคนนี้หวังว่าร้านแซนด์วิชจะทำเงินให้เธอและให้ความสนุกสนานแต่ร้านนั้นไม่เป็นไปตามที่เธอหวังร้านถูกปล้นทุกครั้งเมื่อบ๊อบออกไปถ่ายทำและเงินที่ได้มาก็ถูกขโมยไปซามูเอลสันถึงกับซื้อตู้เซฟดีๆให้ภรรยาแต่แมรี่เอลเลนยังคงทิ้งเงินในเครื่องเก็บเงินไว้ที่จริงแล้วเธอคือคนที่แกล้งเป็นขโมยผู้หญิงคนนี้ติดผงสีขาวจากการคบหาคนที่น่าสงสัย ซึ่งทำให้เงินของเธอหมดไปอย่าลืมว่าแมรี่เอลเลนมีลูกสาวนิโคลอยู่ในมัธยมปลายแล้วเมื่อแม่ของเธอเสียสติ เด็กสาวไปโรงเรียนและเติบโตขึ้นด้วยการได้ยินคำโกหก และถูกโกหกเธอเรียนรู้อย่างรวดเร็วถึงวิธีทำให้ผู้ชายทำตามที่เธอต้องการนิโคลซามูเอลสันเป็นสาวสวยวัย 16 ปีที่ถูกสอนโดยแม่ของเธอไม่นานเธอก็เรียนรู้วิธีแต่งตัวยั่วยวนและไปบาร์บ่อยๆ เธอเหมือนแมรี่เอลเลนมากแม่และลูกสาวเคยสวมชุดหนังรัดรูปเหมือนกันไปงานแต่งงานที่ครอบครัวถูกเชิญไปพวก เธอดูเหมือนแคทวูแมนสองคนการบอกว่ามันผิดคงจะอ่อนเกินไปพวกเธอรักการเป็นจุดสนใจมากแมรี่เอลเลนใช้เวลาส่วนใหญ่กับเพื่อนของนิโคลพวกเขาไปสถานที่ต่างๆ ดื่มและสูบกัญชา ความจริงที่ว่าเด็กสาวยังเด็กเกินไปไม่ได้ทำให้ผู้หญิงคนนี้กังวลการสวมกระโปรงสั้นรองเท้าส้นสูง และเสื้อที่โชว์ผิวมาก เธอแต่งตัวเพื่ออวดทุกอย่างค่าใช้จ่ายทั้งหมดนี้จ่ายโดยบ๊อบซามูเอลสันเขาไม่กังวลเรื่องเงินมากนักเขากังวลเกี่ยวกับนิโคลมากกว่าซึ่งเขารักเหมือนลูกสาวของตัวเองบ๊อบไม่ชอบที่แมรี่เอลเลนไม่ใช่แม่ที่ดี และทำให้เด็กสาวรู้สึกแย่ ในปี 1986 บ๊อบในที่สุดก็บอกตัวเองว่าการแต่งงานของพวกเขาจบลงแล้วมันเป็นการต่อสู้มา 6 ปี แต่แมรี่เอลเลนและนิโคลย้ายไปอยู่ในอพาร์ตเมนต์เช่าบ๊อบเสียใจ แต่ภรรยาของเขามีความสุขเพราะซามูเอลสันยังคงจ่ายค่าใช้จ่ายทั้งหมดของเธอหลังจากที่พวกเขาเลิกกันเขาสนับสนุนแมรี่เอลเลนและวิถีชีวิตของเธอและเธอมีความต้องการมากมายบ๊อบมีช่วงเวลาที่ยากลำบากและกระเป๋าของเขาล้นไปด้วยเงินแมรี่เอลเลนซื้อสิ่งของที่เธอชอบเช่นเสื้อผ้าเครื่องประดับการเดินทาง และผงสีขาวเป็นเวลาหลายปีที่เรื่องนี้ดำเนินต่อไปในใจของบ๊อบ เขาหวังว่าผู้หญิงในฝันของเขาจะตื่นขึ้นมาวันหนึ่ง และกลับมาแมรี่เอลเลนรู้ว่าสามีเก่าของเธอต้องการอะไร แต่เธอไม่ยอมเปลี่ยนตัวเองเพื่อทำให้เขาพอใจบ๊อบไม่มีช่วงเวลาที่ดีในช่วงวันหยุดฤดูหนาวปี 1988 เขากำลังเตรียมตัวใช้คริสต์มาสคนเดียว ในบ้านที่ว่างเปล่าบางอย่างเปลี่ยนไปในใจของซามูเอลสันในปีนั้นเมื่อบ๊อบอายุ 40 ปีในฤดูใบไม้ร่วงเขาตัดสินใจว่าได้เวลาเดินหน้าต่อและเขาคิดถึงการหย่าร้างแมรี่เอลเลนและบ๊อบยังคงแต่งงานกันแม้ว่าจะแยกกันอยู่มา2 ปีแล้วเมื่อแมรี่เอลเลนคำนวณ เธอเห็นว่าการหย่าร้างจะแย่มากสำหรับเธอมันเหมือนกับอยู่ในภาพยนตร์ฮอลลีวูดการเป็นม่ายเป็นตัวเลือกที่ดีกว่าผู้หญิงคนนี้มองหาคนที่จะดูแลเธอและกำจัดสามีที่น่ารำคาญของเธอมานานแมรี่เอลเลนสิ้นหวังที่จะหานักธุรกิจที่จะช่วยเธอได้เงินของสามีเพราะพวกเขาจะหย่าร้างกันเร็วๆนี้พวกเขาได้ยินเธอพูดถึงความเกลียดสามีของเธอบ่อยครั้งจนไม่มีใครเชื่อเธอมีบางคนที่ตัดสินใจกำจัดบ๊อบพวกเขาคุยกันถึงวิธีต่างๆในการกำจัดปัญหาตั้งแต่การโจมตีไปจนถึงการจัดฉากอุบัติเหตุหลังจากนั้นพวกเขาก็รับเงินและหนีไป ทันทีที่เห็นชัดเจนว่าคนที่แมรี่เอลเลนคบหาด้วยเป็นคนแบบไหนผู้หญิงคนนี้คิดว่าไม่มีใครจะจ้างเธอเพราะเธอไม่สวยหรืออายุน้อยเหมือนเมื่อก่อนการให้ผู้ชายก่ออาชญากรรมต้องใช้มากกว่าเงินมันต้องใช้เสน่ห์ของผู้หญิงด้วยแมรี่เอลเลนขาดนิโคลไม่ได้ ดังนั้นเธอจึงเลือกให้ลูกสาวช่วยแก้ปัญหานิโคลถูกดึงเข้ามาในแผนการชั่วร้ายนี้เมื่อเธอส่งลูกสาววัย 16 ปีไปหามือปืน แต่มันไม่ได้ผลในทันทีพวกเขาโชคดีที่แมรี่เอลเลนสามารถมองเห็นผู้ชายที่อ่อนแอและหลอกง่ายในฮอลลีวูดทุกคนต่างมองหาผล ประโยชน์ของตัวเองคุณจะไม่เป็นใครถ้าคุณไม่ดังเช่นจิมมี่เบิร์นสไตน์นักต้มตุ๋นที่เจ้าเล่ห์และไม่ซื่อสัตย์เขาสามารถดังได้ในเกมที่ชื่อว่าพรากชีวิตใครสักคน เพราะแมรี่เอลเลนเจมส์เบิร์นสไตน์คนโดดเดี่ยวร่างใหญ่สูงตกลงไปในกับดัก และถูกจับได้เขาไม่มีเพื่อนเขาหาเงินโดยการขายยาเสพติดที่ผิดกฎหมายแม่ที่ปกติจะกันลูกสาวที่ยังเด็กออกจากคนแบเบอนี้แน่นอนว่าแมรี่เอลเลนไม่ใช่แม่ที่ปกติเพราะเธอผลักดันให้นิโคลเริ่มคบกับเบิร์นสไตน์จิมมี่ตื่นเต้นมากเขาตกใจที่สาวสาวสนใจเขา ดังนั้นเขาจึงให้แหวนนิโคลและขอแต่งงานนิโคลวัย 16 ปีเห็นมันเป็นแค่เกมเธอกำลังคบกับหนุ่มสองคนพร้อมกัน และทั้งคู่พร้อมจะแต่งงานกับเธอเธอแค่ไปลี่โยนแหวนมั่นตามคนที่เธอเจอแต่จิมมี่ไม่รู้ว่าเขาเป็นหนึ่งในสองคนที่น่าจะเป็นคู่มั่นนิโคลเป็นคู่มั่นของผู้ชายคนนี้ เพราะเขารักเธอจริงๆ ในเวลาเดียวกันแมรี่เอลเลนฉวยโอกาสทุกครั้งเพื่อบอกว่าที่ลูกเขยของเธอว่าบ๊อบซามูเอลสันเป็นคนเลวร้ายที่รบกวนลูกสาวของเธอซ้ำแล้วซ้ำเล่าเธอบอกว่านิโคลถูกทำร้ายโดยสามีเก่าของเธอตั้งแต่ยังเด็กผู้ชายคนนั้น จากนั้นก็เด็กสาวเมื่อเธอโตขึ้นแมรี่เอลเลนแสดงรอยเจ็บที่คอและไหล่ของเธอเพื่อสนับสนุนคำพูดเกี่ยวกับสามีที่รุนแรงของเธอ เธอบอกว่าบ๊อบตีเธอในการประชุมแต่ที่จริงเธอแค่ไปทำศัลยกรรมใบหน้าจิมมี่ที่ไม่ฉลาดนักกลืนเหยื่ออย่างรวดเร็วทุกวันที่ผ่านไปความโกรธ และความไม่ชอบต่อบ๊อบซามูเอลสันของเขาเพิ่มมากขึ้นสิ่งที่แม่และลูกสาวต้องการจริง ๆ คือทำให้ผู้ชายคนนี้รู้สึกแบบนี้ เพราะพวกเธอต้องการให้เบิร์นสไตน์อยากส่งบ๊อบไปสู่ปรโลกด้วยตัวเองมันเป็นส่วนหนึ่งของแผนการอันชาญฉลาดของพวกเขาในการหลอกลวงจิมคิดจริง ฮ่าฮ่าว่าสาวที่เขารักถูกทำร้ายโดยพ่อที่เลวร้ายแมรี่เอลเลนมีนักฆ่าของตัวเองแล้วโรเบิร์ตซามูเอลสันไม่เคยเป็นสามีที่เลวร้ายแม้ว่าภรรยาและลูกสาวของเขาจะพยายามทุกวิถีทางเพื่อทำลายชื่อเสียงของเขา และทำให้คนอื่นคิดว่าเขาโกหกและมันก็ได้ผล เพราะเมื่อใกล้ถึงวันหยุดจิมมี่เบิร์นสไตน์เต็มไปด้วยความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะปกป้องผู้หญิงที่เขารักเมื่อแมรี่เอลเลนรู้ว่าบ๊อบจะยื่นขอหย่ามันเป็นเวลาที่เหมาะสมผู้หญิงคนนี้ถึงกับให้เงินสด 1,500 ดอลลาร์แก่จิมมี่เพื่อกระตุ้นเขาและให้แน่ใจว่าเขาจะทำงานให้เสร็จ บ๊อบ ซามูเอลสันเจอแมรี่เอลเลนและนิโคลเป็นครั้งคราวเขายังมั่นใจว่ามีบางอย่างเลวร้ายกำลังจะเกิดขึ้นผู้ชายคนนี้เคยบอกครอบครัวและเพื่อนๆว่าเขามีชีวิตที่ดีและทำทุกสิ่งที่เขาต้องการแล้วตอนนี้บ๊อบตั้งใจจะยุติการแต่งงานเขาบอกแมรี่เอลเลนว่าเขาจะหย่าร้างทุกคนไม่เข้าใจว่าความรู้สึกแปลกๆของเขาหมายถึงอะไรในตอนนั้นมันชัดเจนขึ้นหลังจากนั้นไม่นานแมรี่เอลเลนก็พร้อมที่จะทำตามแผนของเธอให้สำเร็จเธอเก่งในการแสดงเมื่อเข้าไปในสถานที่โสโครกในหุบเขาซานเฟอร์นันโดและแกล้งเป็นแม่ที่โกรธและกังวล เธอสามารถหลอกจิมมี่เบิร์นสไตน์ซึ่งจ้างเพื่อนให้หยิบปืนขึ้นมาบ๊อบกลับบ้านจากงานในวันที่ 7 ธันวาคม 1988 และอาบน้ำเมื่อชายคนนี้ออกจากห้องน้ำเขาถูกโจมตีเขาถูกตีที่ศีรษะก่อนปืนลูกซองตีบ๊อบอย่างแรงเขายังมีชีวิตอยู่เขาล้มลงกับพื้นและสลบไปหลังจากนั้นพวกเขายิงเขาขณะที่ใช้หมอนคอลุมศีรษะโรเบิร์ตซามูเอลสันมีชีวิตอยู่ได้ 40 ปีกับ 2 เดือนเมื่อเขาตายกระทันหันไม่มีใครรู้ว่าใครเป็นคนกดไกใครเป็นคนโจมตีเป็นจิมมี่เบิร์นสไตน์เพื่อนที่ได้รับเงินหรือทั้งสองคนทำด้วยกันสิ่งสำคัญคือบ๊อบ ซามูเอลสันตายแล้วซึ่งภรรยาที่เสียใจของเขารู้ดีเธอรู้ว่าบ๊อบไม่ได้มีชีวิตอยู่แต่แมรี่เอลเลนทิ้งข้อความไว้มากมายในเครื่องตอบรับของเขาซึ่งเป็นส่วนที่สองของแผนของเธอเพื่อแสดงว่าเธอไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการตายของสามีอดีตภรรยาของเขายังคงโทรไปที่โทรศัพท์ของเขาในขณะที่ร่างของบ๊อบนอนอยู่ในโถงทางเดินเป็นเวลา2 วันโดยไม่ขยับนั่นคือตอนที่แมรี่เอลเลนและนิโคลปรากฏตัวที่บ้านพวกเธอบอกให้เบิร์นสไตน์ทำให้การโจมตีดูเหมือนการพยายามขโมยที่ผิดพลาดแต่เขาล้มเหลวคนที่ยิงคนตายแค่หนีไป แม่และลูกสาวเลือกที่จะทำอะไรบางอย่างด้วยตัวเอง เพื่อให้ดูเหมือนมีคนบุกเข้ามาโดยไม่มีใครเห็นพวกเธอดึงลิ้นชักออกพลิกเฟอร์นิเจอร์ และถึงกับใช้ค้อนงัดประตูหน้าเมื่อแมรี่เอลเลนทำงานของเธอเสร็จเธอโทรหา 911 เพื่อบอกว่าเธอติดต่อสามีไม่ได้มาหลายวันคนนี้ตายไปแล้วเมื่อเธอมาถึงบ้านของพวกเขาในตอนแรกตำรวจเชื่อเรื่องราวของเธอและเริ่มมองหาคนที่ทำผิดในทางกลับกันทุกอย่างดูน่าสงสัยตั้งแต่แรกมันชัดเจนว่าการโจมตีนี้ทำโดยมือสมัครเล่นนักสืบรู้ทันทีว่าไม่มีการบุกเข้ามาทุกอย่างถูกวางแผนไว้ล่วงหน้าเมื่อแมรี่ เอลเลนดำเนินแผนของเธอเธอลืมนำอะไรที่มีประโยชน์ติดตัวไปซึ่งตำรวจสังเกตเห็นได้อย่างรวดเร็วที่สถานีตำรวจแมรี่เอลเลนยังคงแสดงเป็นม่ายที่เสียสามีเพื่อให้ตำรวจใจดีกับเธอและไม่ถามคำถามที่ไม่สะดวกมากเกินไปผู้หญิงคนนี้จีบตำรวจซึ่งทำให้เจ้าหน้าที่ยิ่งสงสัยในตัวเธอตำรวจไม่เชื่อสิ่งที่แมรี่เอลเลนพูดพวกเขาคิดว่าผู้หญิงคนนี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นกับบ๊อบ ซามูเอลสัน อย่างไรก็ตามพวกเขาต้องการหลักฐานเพื่อสร้างคดี ซึ่งน่าเสียดายที่พวกเขาไม่มีแมรี่เอลเลนรอดพ้นไปได้ และยังคงแกล้งเป็นม่ายที่เสียสามีทุกคนเห็นว่าเธอไม่ค่อยสนใจการตายของสามีผู้หญิงคนนี้สนใจมากกว่าว่าเธอจะใส่อะไรไปงานศพในที่สุดเธอไปโบสถ์ในชุดสีดำใหม่ที่รัดรูปเกินไป และมีด้านหลังเปิดซึ่งทำให้ครอบครัวของบ๊อบไม่ชอบเธอไม่คนนี้ทำตัวเหมือนมันเป็นงานปาร์ตี้แทนที่จะเป็นช่วงเวลาแห่งความโศกเศร้าชีวิตของแมรี่เอลเลนดีขึ้นมากหลังจากบ๊อบตายลงเธอได้ทุกอย่างที่เขาทำงานหนักมาตลอดชีวิตหลังจากการตายของบ๊อบ ภรรยาของเขาได้เช็คมูลค่า 250,000 ดอลลาร์จากบริษัทประกันภัย และย้ายเข้าไปอยู่ในบ้านของเขาพรมที่ร่างกายนอนอยู่นั้นสกปรกแต่เธอและนิโคลแค่ปูพรมอีกผืนทับรอยสีน้ำตาล และดำเนินชีวิตต่อไปราวกับไม่มีอะไรเกิดขึ้นหลังจากจัดการเรื่องสำคัญแมรี่เอลเลนเริ่มงานจริง ซึ่งคือการโศกเศร้าการตายของสามีรถปอร์เช่คันใหม่ทำให้ม่ายคนนี้รู้สึกสบายใจเธอร้องไห้ในห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าของร้านค้าสุดหรูและเช็ดน้ำตาด้วยผ้าเช็ดหน้าลูกไม้ จากนั้นแมรี่เอลเลนจัดงานวันเกิดใหญ่เช่ารถยนต์เชิญคนมากมาย และได้คอนโดในแคนคูนเป็นของขวัญ ตอนนี้เธอสามารถใช้ชีวิตที่เธอคิดว่าเหมาะสมกับเธอได้ในที่สุดอย่างไรก็ตามทุกอย่างไม่ได้ง่ายเสมอไปจิมมี่เบิร์นสไตน์คู่หมั้นปลอมของนิโคลมีช่วงเวลาที่ยากลำบากในที่สุดเขาก็เข้าใจว่าเขาเป็นเพียงหมากอตัวหนึ่งชายหนุ่มเห็นว่าแม่เอลเลนและนิโคลกำลังสนุกสนาน แต่เขาไม่ได้อยู่ที่นั่นกับพวกเธอเขาอาจคิดถึงการมอบตัวเพราะรู้สึกผิดหรือโกรธคู่หมั้นที่โกงเขาจิมมี่บอกคนอื่นว่าเขาพอแล้ว และจะไปหาตำรวจเพื่อบอกทุกอย่างจิมมี่เบิร์นสไตน์ดูเหมือนจะทำลายชีวิตที่สมบูรณ์แบบของแมรี่ เอลเลน แต่หญิงม่ายมีวิธีจัดการกับคู่หูที่เธอไม่ต้องการ และจิมมี่กลายเป็นเป้าหมายของเธอทันที ดังที่กล่าวไว้แล้วแมรี่เอลเลนเก่งมากในการหาคนที่เธอควบคุมได้ โดยส่วนใหญ่เป็นชายหนุ่มที่อ่อนแอและติดยาเสพติดผิดกฎหมายคนนี้คือพรกรเขาไม่ค่อยมีฐานะทางการเงินดังนั้นเขาจึงไม่มีโอกาสต้านทานเงิน และความฉลาดของแมรี่เอลเลนกรสูญเสียพี่ชายจากยาเสพติด และผู้หญิงคนนี้รู้เรื่องนั้น ความจริงที่ว่าจิมมี่เบิร์นสไตน์เป็นพ่อค้ายาทำให้เขาเป็นคนที่ต้องรับผิดทางอ้อมต่อการตายของพี่ชายของกอน เขาสมควรตายเช่นเดียวกับพ่อค้ายาทุกคนเพื่อความปลอดภัยแมรี่เอลเลนขอให้เด็กสาวอีกคนที่ขัดสน และแฟนของเธอช่วยเธอเพื่อแลกกับการชำระหนี้คู่รักหนุ่มสาวตัดสินใจฆ่าจิมมี่เบิร์นสไตน์หลังจากสูญเสียสามีผู้หญิงส่วนใหญ่พบว่ามันยากมากที่จะปรับตัวให้ชินกับการไม่มีพวกเขาบ่อยครั้งที่พวกเธอต้องหลีกหนีจากความโศกเศร้าไปสักพักโดยการไปที่ใหม่แต่บางคนต้องใช้เงินก้อนใหญ่ไปแคนคูนและถ่ายภาพกับแฟนใหม่บางคนต้องจากไปเพื่อหาความสงบ และความสบายใจสำหรับแมรี่เอลเลนการมีข้อแก้ตัวเป็นสิ่งสำคัญ เพราะเธอจ้างมือปืนเพื่อฆ่าผู้ชายที่เธอหลอกให้ฆ่าสามีของเธอโดยวิธีการหญิงม่ายถ่ายภาพหนึ่งใบ เพื่อความสนุกในระหว่างการถ่ายภาพในห้องพักโรงแรมเธอถอดเสื้อผ้าทั้งหมดวางธนบัตรทับร่างกาย และยิ้มกว้างชะตากรรมของหญิงม่ายจะได้รับผลกระทบจากภาพนั้นในอนาคตเงินส่วนใหญ่ที่แมรี่เอลเลนได้เมื่อสามีของเธอบ๊อบตายเมื่อ 6 เดือนก่อนหน้านี้ถูกใช้ไปแล้วในเวลาเดียวกันจิมมี่เบิร์นสไตน์กำลังจะตามบ๊อบไปในลอสแองเจลิสพรกรและเพื่อนของเขาดาริลเอ็ดเวิร์ดเป็นมือปืนหน้าใหม่ ดังนั้นก่อนที่พวกเขาจะคุยกับเบิร์นสไตน์พวกเขาดื่มเบียร์สองสามแก้ว เพื่อสงบสติอารมณ์ที่จริงแล้วมีมากกว่าสองคนเพราะพรที่เมาแทบจะเข้าไปในรถที่แมรี่เอลเลนเสนอให้ไม่ได้จิมมี่นั่งอยู่ที่เบาะหน้าในรถคันเดียวกันเพื่อนของเขาหลอกเขาให้เข้าร่วมโดยบอกว่าพวกเขาจะไปขโมยของผิดกฎหมายมีการวางแผนที่จะรัดคอเบิร์นสไตน์ในรถแต่เขาไม่ได้ตายเหมือนบ๊อบซามูเอลสันน่าเสียดายที่เขาไม่สามารถหนีได้เร็วขึ้นเขาถูกพรจับตัว ซึ่งตีเขาที่คอหลายครั้งจากนั้นก็แค่ใช้มือรัดคอเขาเพื่อน ฮ่าฮ่า ทิ้งร่างที่ตายแล้วในคูน้ำและโยนบัตรประจำตัวของเขาทิ้งไปตามทาง จากนั้นพวกเขากลับบ้านและปาร์ตี้ต่อร่างของจิมไม่ถูกพบเป็นเวลา1 เดือนเมื่อตำรวจค้นบ้านของเขาพวกเขาพบเอกสารที่เชื่อมโยงเขากับการตายของบ๊อบซามูเอลสันพวกเขายังพบกรมธรรม์ประกันชีวิตมูลค่า 25,000 ดอลลาร์ที่เบิร์นสไตน์ซื้อในวันรุ่งขึ้นหลังจากบ๊อบตายผู้ชายคนนี้มอบเงินทั้งหมดให้คู่หมั้นของเขานิโคลแต่เธอเลิกกับเขาไม่นานจิมมี่กลายเป็นอีกคนที่ถูกหลอกและไม่สามารถแยกแยะระหว่างความฝันและความเป็นจริงเจ้าหน้าที่เรียกตัวแมรี่เอลเลนมาให้การ ผู้หญิงคนนี้บอกว่าเธอพบชายหนุ่มชื่อจิมมี่เบิร์นสไตน์ในผับและบอกเขาว่าเธอไม่มีความสุขกับสามีของเธอพวกเขาไม่รู้ว่าเธอผลักดันให้ผู้ชายคนนี้ทำอะไรเลวร้ายกับบ๊อบตามคำบอกของหญิงม่ายเขาแค่ตกหลุมรักลูกสาวของเธอและต้องการลงโทษพ่อที่เลวร้ายเมื่อตำรวจเริ่มสอบปากคำเพื่อนและครอบครัวของจิมมี่พวกเขาทำความคืบหน้าในคดีหนึ่งในนั้นคือเพื่อนบ้านของพรกรและเด็กสาวเล่าเรื่องทั้งหมดให้ทุกคนฟังเพราะพรบอกเธอในขณะที่เขาเมากรรู้ว่าเขาอาจต้องไปห้องขังแก๊สสำหรับการฆ่าจิมมี่ เบิร์นสไตน์ ดังนั้นเขาไม่ลังเลที่จะยอมมอบอิสรภาพของแมรี่เอลเลนเพื่อแลกกับของเขาเองผู้หญิงที่เพิ่งรอดพ้นจากอาชญากรรมสองครั้งนั่งลงกับนักสืบและลองใช้ทุกคำโกหกที่เธอรู้เพื่อออกจากปัญหาตำรวจไม่หลงกลในความสงบหรือ เล่ห์เหลี่ยมของเธอตำรวจจับกุมแมรี่เอลเลนและขังเธอไว้ในคุกหลังจากบอกเธอถึงสิ่งที่เกิดขึ้นและให้สิทธิ์ของเธอเธอไม่รู้เลยว่าสิ่งแบบนี้จะเกิดขึ้นกับบอเธอและเธอไม่พร้อมเลยแมรี่เอลเลนพยายามเล่นเป็นม่ายที่สิ้นหวังซึ่งถูกดูหมิ่นในทางที่เลวร้ายที่สุดในการพิจารณาคดีเธอคิดว่าตำรวจต้องรับผิดชอบทุกอย่างเจ้าหน้าที่ขอให้เธอออกเดทแต่เธอปฏิเสธหลังจากนั้นแมรี่เอลเลนถูกกล่าวหาว่าก่อบาปร้ายแรงที่สุดเมื่อผู้คนพยายามแก้แค้นที่เธอทำร้ายความภาคภูมิใจของพวกเขา ดูเหมือนผู้หญิงคนนี้ยังคงคิดว่าตัวเองเป็นสาวร้ายที่ทำให้เด็กหนุ่มมัธยมปลายคลั่งไคล้แต่การแสดงของเธอดูงี่เง่า โดยเฉพาะเมื่อเปรียบเทียบกับหลักฐานที่ฝ่ายโจทก์นำเสนอเพื่อช่วยคดีของพวกเขาฝ่ายจำเลยเรียกพ่อแม่วัยชราของแมรี่เอลเลนมาเป็นพยานพวกเขาป่วยหนักและอ่อนแอเมื่อผู้สูงอายุขอร้องผู้พิพากษาให้ไว้ชีวิตบุตรสาวของพวกเขามันทำให้ใจสลายพวกเขาพูดถึงวัยเด็กที่เลวร้ายของเธอพ่อแม่ไม่รู้เรื่องบ้านในแคนคูนหรือปอร์เช่คันใหม่อพาร์ตเมนต์เล็กมาก และคู่สามีภรรยาเก่าอาศัยอยู่ห่างจากหุบเขาซานเฟอร์นันโดประมาณ 2 ชั่วโมงในระหว่างปีที่เธอใช้ชีวิตอย่างหรูหราลูกสาวของพวกเขาไปเยี่ยมพ่อแม่เพียงครั้งเดียวภาพของแมรี่เอลเลนยืนเปลือยกาย โดยมีเพียงธนบัตรวางบนร่างกายกลายเป็นไวรัลในข่าวอย่างรวดเร็วมันเป็นหลักฐานสำคัญของเจตนาของเธอมันง่ายที่จะเห็นว่าแมรี่เอลเลนเป็นใครในภาพนั้นสื่อเรียกเธอว่าไม้สีเขียว เพราะภาพนั้นและภาพนั้นช่วยให้เธอเข้าสู่ห้องขังมรณะคลับสุดพิเศษของแคลิฟอร์เนียในที่สุดหญิงม่ายจะได้พบกับผู้คนที่เห็นคุณค่าของทักษะทั้งหมดของเธอแมรี่เอลเลนซามูเอลสันน่าจะมีชีวิตที่ดีในโลกแห่งความเป็นจริง แต่เธอเลือกที่จะอยู่ในความฝันของตัวเองที่ทุกคนจะต้องยอมจำนนต่อเธอในศาลพรก่อนพูดสิ่งที่ไม่ดีเกี่ยวกับแมรี่เอลเลนเขาได้รับการปล่อยตัวบนทัณฑ์บนเพราะเขาได้รับโทษแล้ว เพื่อนของเขาดาริลเอ็ดเวิร์ดอยู่ในคุกจนครบกำหนดโทษตำรวจไม่ตั้งข้อหานิโคลซามูเอลสันลูกสาวของแมรี่เอลเลนเธอเปลี่ยนชื่อมีลูกของตัวเอง และตอนนี้เธอไม่พูดถึงอดีตของเธอ โรเบิร์ตซามูเอลสันถูกฝังในสถานที่ที่เขาเติบโตขึ้นมาในขณะที่เขาเป็นคนดีและทำงานหนักเขากลายเป็นเป้าหมายของแผนการอาชญากรรม เพราะเขารักมากเกินไปในขณะเดียวกัน แมรี่ เอลเลนในที่สุดก็ได้บทบาทที่เธอต้องการมาโดยตลอดตัวเอกในละครยิ่งใหญ่บทสรุปไม่ใช่สิ่งที่เธอหวังไว้แต่ความฝันไม่เป็นจริงเสมอไปขอบคุณที่รับชมหากคดีนี้ทำให้คุณหนาวสั่นอย่าลืมกดถูกใจสมัครสมาชิก และกดกระดิ่งแจ้งเตือนสำหรับเรื่องราวจริงที่ทำให้ช็อกรบกวน และเผยด้านมืดของมนุษยชาติบอกความคิดของคุณในความคิดเห็นและ จนกว่าจะถึงครั้งหน้าระวังตัวและปลอดภัย